อ่าลมกะแห้งๆเนาะครับเนาะพี่น้องสองมื้อล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมกำนันติ๊กเนาะครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะครับมื้อนี้กินยำอีกแล้ว มื้อนี้ยำวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้น น้องได้บอกเอาลง ครับอย่าเผาเบื่อยำกันเด้อมาครับแซ่บๆนำกัน อ่ะ บ่หลายนะครับเนาะใส่เลย
กินเลยวะ
อืม มื้อนี้ใส่อันนั้นนำ
เอาไง
เอาเข้าอีกบ่บ่ดอก
เอา
นี่ครับ ข้าวติ๊บใหญ่เลยมื้อนี้ มื้อนี้ใส่บักถั่วนำเนี่ยในบักถั่ว คั่ว ยายว่ามื้อวานเนี่ย โอ้ติ๊กก็เฮ็ดเป็นสีแซ่บๆว่าซั่น เฮ็ดให้กินใหม่ดูเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ซื้ออันนี้มายำให้กินบัดนี้ นะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็กินอยู่เรือนนะครับไปทุ่งนาบ่ได้ ลมแรงหลาย นั่งกินอยู่แต่เรือนนี่ล่ะว่ะ ใส่ข้าวมันสิบ่อิ่มก่อนบ่
อืม
ซดโลดซดให้มันคำใหญ่ๆให้เพิ่นอยากนำโลด รองท้องก่อนบ่ แซ่บคือเก่าล่ะครับยำคนผู้เก่าเฮ็ด แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ครับ
มื้อวานแซ่บอยู่บ่มื้อวาน
แซ่บอยู่มื้อวานนี่ก็บ่แซ่บเท่ามื้อนี้
อืม
แต่ก็แซ่บคือกัน
แสดงว่ามื้อนี้แซ่บกว่าครับ มื้อนี้มันมีบักถั่วติจั่งว่ามันแซ่บ
ลืมหมกแตง
บ่ได้เอา บ่ได้เอาบักแตงขึ้นมากินนำครับเพิ่น อืมสังเกตเห็นหยังบ่ครับอืม ทรงผมใหม่เนาะ จื่อกันบ่ได้ว่าจักเนาะ นี่ครับ ทรงผมเนี่ยงามอยู่ ร้านเน้นรอเด้อครับนี่ครับมาคำใหญ่ๆ บางอันก็ผ่าครึ่งนะครับบางอันก็บ่ผ่า
อืม จัง
แต่กี้เฮ็ดยำจั่งใดก็บ่แซ่บเนาะครับบัด เฮ็ดดู๋หลาย แซ่บซ้ำบัดนี้ สมัยแต่กี้พู้นดอกหวาเบิ่งคลิปเขาดู๋แบบ เป็นคนมักเบิ่งรายการอาหารเนาะครับ นี่ครับ คำใหญ่ใหญ่ใบโตโตสโลแกนช่อง อืม มาครับ อ่าลมก็แรงๆเนาะครับเนาะพี่น้องสองมื้อล่ะ บัดมื้อเสาร์อาทิตย์ยามคนเฮ็ดเวียกแดดบัดนี้ กินบักพริกหวานอยู่วะ
โอเค
นี่ครับ ขอตัวขออภัยในเสียงลมนะครับเด้อ มะเขือเทศนี่ก็แซ่บขนาดเด้อครับ
มามาถึงตอนบักพริกแล้วบัดนี้
หืม เผ็ดอยู่บ่
ตอนหน่อยมั้ย
บ่เผ็ดดอก พริกหวานเนาะครับเนาะ อืมลองมึง
เผ็ด
โอ้ยจวดแน่อยู่เด้อครับเห็นมาสีแนวนี้ก็ได้ ยำหลายเติบเด้อครับ ยำสู่ยายกิน
มากเถอะ
อ่าเผ็ดเนาะครับ เผ็ดบ่จริง
บ่เผ็ดเลย แซ่บคือว่าบักเขือเทศครับ
อ่า ล่มก็ล่มแซ่บก็อยากแซ่บแล้วครับ มาครับ
เผ็ดก็เผ็ด
เฮ็ดแซ่บทุกมื้อครับบ่แซ่บก็ปรุงจนมันแซ่บพู้นล่ะ บักพริกมาตำกับกระเทียม มักหลายก็ใส่หลายนะครับบักพริก ว่าเผ็ด พริกมาตำก็ เอา น้ำปลาแดกลง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลน้อยหนึ่งนะครับ พอมันตัดรสแล้วก็ใส่ น้ำปลาเนาะ ก็ใส่น้ำมะนาว น้ำบักนาวแล้วก็ อิหยังก็ว่าใส่น้ำเปล่านำหน่อยหนึ่งนะครับน้ำน้ำต้มสุก มันเฮ็ดให้น้ำมันหลายขึ้นมันจั่งได้ซดนี่แบบนี้ อันที่บอกไปเมื่อกี้วิธีเฮ็ดน้ำยำนะครับ ยำนี่เอาหยังมาใส่ก็แซ่บ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กำนันติ๊กหน่อยด้วยครับ
ขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ